สวัสดีครับ สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับเขยอีสานใต้พาแซ่บของเราพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้โอ้กับข้าวหลายอย่างพี่น้องมื้อนี้ อันนี้ก็ก้อยหนูพี่น้องก้อยหนูใส่บักม่วงครับ
จ่อมนี่ก็ตำบักถั่วครับนี่ตำบักถั่ว
ถั่วแล้วก็มีผักนะครับผักแกล้มหลายอย่างแกล้มกับก้อยหนูครับกับปลาจ่อมครับเอาพี่น้อง
มาครับมาจวดนำกัน
มาจวดมาจาดนำกันครับ
นี่ครับกับข้าวเหนียวนี่นึ่งฮ้อนๆนี่ครับนี่อายหุยๆอยู่นี่
ไอ้หุยครับเอาพี่น้องฝากจักหน่อยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับช่องเขยอีสานใต้พาแซ่บครับแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้คนที่คอยให้กำลังใจโดยตลอดมาครับมาพี่น้องบ่ได้ยายห้างครับ
มาครับจวด
จวดครับเนี่ยติดเขาหน่อยคือเอาพี่น้องไปเนี่ยข้าวเหนียวเต็มมือตีเลยครับกินสองคนสิเบิดบ่มื้อนี้เอานำผักแกล้มก็มีหลายอย่างพี่น้องถั่วบักแตงมีหมดแล้วมื้อนี้ลองก้อยหนูไว้พี่น้องเด้อโอ้ยมันตาแซ่บบ่ใส่นี่ครับ
เอาจากคำใหญ่ๆครับจวด
โอ้แซ่บครับพี่น้อง
ขอทานอยู่พี่น้อง
ปลาจ่อมปลาจ่อมตำถั่วครับตำถั่วเนี่ยขอทาเลยพี่น้อง
จ่อมถ้วยน้อยๆก็ขอทาเลยพี่น้องเนี่ยไปจ่อมกุ้งอย่างดีเลยครับ
คุยคำใหญ่พี่น้องครับสุดยอดนะแต่รสเปรี้ยวนอนเนาะ
จวดจาดได้พี่น้องจวดจาดเลย
ครับก้อยหนูพี่น้อง โดนๆได้กินครับ ก้อยหนูใส่มะม่วง ผิด
นี่แหละ
ทำยังไง
พี่น้องอาหารพื้นบ้านครับ น้ำดงน้ำปลา
ตำบักถั่วพี่น้องสุดยอดเด้อครับ ขาดแต่บักกอกครับถ้าใส่บักกอกจักหน่อยนี่มันแซ่บ เหมือนทำยังไงพักอะ ม่วงครับ พี่น้อง คลุกครับคลุกครับเดี๋ยว อากาศร้อนนะพี่น้องมื้อนี้ ร้อนคักร้อนแน่ครับ อันดอก
อากาศก็ร้อนตำบักถั่วก็เผ็ดครับ จวดจัดเข้ากันเลยพี่น้องเอ้ย
ผัก ผักคุยเลยพี่น้อง ม่วง พริกโดด เนื้อปลาจ่อมครับ กัดเลยครับ ปลาจ่อมก็แซ่บครับปลาจ่อมกินทุกมื้อครับปลาจ่อม ของมักครับขาดบ่ได้
อาหารหลัก
อาหารหลักครับปลาจ่อม ตำบักหุ่งตำบักถั่วนะครับ เอาท่าแล้วพี่น้อง แซ่บแฮงมื้อนี้ มีหมู่กินครับมื้อนี้ไม่กินผู้เดียวพี่น้อง กินหลายคนครับมันค่อยแซ่บครับกินผู้เดียวบ่ค่อยแซ่บปานใดพี่น้อง ก้อยหนูพี่น้อง ตำถั่วครับ ใส่มือพี่น้อง มือง่ายครับ ลองมือเมีย
นะครับกิน บักเผ็ดจังไหม
หวานฉ่ำ
มันบ่เผ็ดหรอกครับหน่วยไงหวาน ครับ <coughs> ปลาจ่อมจักหน่อยแล้วก็พริกจักหน่อยโอ้ นะครับอาหารบ้านๆ
แกงกัดเลยครับ เว้ยหายาก มีอยู่เด้พริกโดดมากอะ ทางนี้พี่น้อง กินยังกระเสียบไหมครับกินหลายคนพี่น้อง ทำยังไงครับ ครับ
มาพี่น้องมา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 กินนำกัน คุยคำใหญ่ๆนี่
ครับ ไปทานอะไรพี่น้อง ไปกาพี่น้อง อันนี้ห่อครับ ห่อกล้วยหนูพี่น้อง ครับ ตักใจขึ้นเมียงปลาพี่น้องเนี่ย จังกึ่งพี่น้อง
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่าครับ
ใส่ผักคำใหญ่พี่น้อง จวดเข้าไปเลย
แซ่บครับ กินเลย ก้อยหนูครับ ย่างแห้งๆ เหมือนพี่น้อง ย่างพอแห้งๆ หน่อยๆ ครับ เอามาฟักมุนๆ พี่น้อง ฟักมุนๆ ตำใส่บักม่วงพี่น้อง เข้ากันดีครับพี่น้องเอ้ย คักหลายพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละครับ ก้อยหนูพี่น้อง ตำบักถั่ว ปลาจ่อม แล้วก็ผักพี่น้อง เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็คือเก่าพี่น้อง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยอีสานใต้พาแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
ครับ